หนุ่มชาวอังกฤษหัวใจไทยสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆในชุมชนค่ะ วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายจอห์น ฟรอม อิงแลนด์ อายุ 58 ปี ชาวอังกฤษ ที่มีภรรยาชาวไทยมาอยู่เมืองไทยได้ 8 เดือน อาศัยอยู่ที่บ้านโตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผันตัวมาเป็นครูจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษให้แก่เด็กในหมู่บ้านบ่อใหญ่และหมู่บ้านใกล้เคียง โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยจะสอนภาษาอังกฤษให้เด็กทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาช่วงเย็นนาน 1 ชั่วโมง ก่อนจัดกิจกรรมนันทนาการและการเล่นกีฬาเปตองให้เด็กได้ออกกำลังกาย ห่างไกลยาเสพติด เชื่อมความสามัคคีในหมู่บ้านและไม่ติดเกมหรือโทรศัพท์ โดยมีนายบุญลือกลั่นยิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรม นายจอห์น ฟรอม อิงแลนด์ อายุ 58 ปี ชาวอังกฤษเปิดเผยว่า ตนมาอยู่เมืองไทยกับภรรยาได้ 8 เดือน เป็นคนรักเด็กๆ พูดคุยกับเด็กๆ ไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงผันตัวมาเป็นครูสอนภาษาให้เด็กในหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กได้พูดคุยกับชาวต่างชาติ โตขึ้นมีงานดีๆทำ จึงอยากสอนเด็กทุกคนให้พูดภาษาอังกฤษได้ ตนคาดหวังว่าหากเด็กๆได้เรียนภาษาอังกฤษเด็กๆจะได้มีความรู้และได้ทำงานเป็นครู เป็นนายธนาคาร เป็นผู้จัดการได้ หากทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษต้องมีบทสนทนากัน ถึงจะพูดได้ถูกต้องและมีความรู้ติดตัวไป ตนได้เอาหลักสูตรการเรียนการสอนในการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันมาสอนเด็กๆ นายบุญลือกลั่นยิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่กล่าวว่า สำหรับจอนมาเป็นจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นให้แก่เด็กๆในหมู่บ้าน ตนได้ให้จอนตัดสินใจว่าจะให้เด็กมาเรียนตอนไหน เลิกเรียนตอนไหน หรือจัดกิจกรรมอะไร เด็กๆในหมู่บ้านได้ความรู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้นพูดคุยได้ ห่างไกลจากโทรศัพท์ยาเสพติด สร้างความสามัคคีให้เด็กๆต่างหมู่บ้าน ที่ผู้ปกครองสนใจส่งมาเรียนภาษาถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต่อเด็กๆ
อยากเด็ก รู้เรื่องทุกอย่างภาษาอังกฤษเพราะว่าวันข้างหน้าอาจจะมีงานดีใช่ไหมครับเพราะว่า เมืองไทย ทุกเด็กไม่มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม ผมอยากสอนเด็ก ทุกคนเพราะว่าสงสารเพราะว่าไม่มีโอกาสเรียนโอเคครับ
คาดหวังว่าเด็กๆจะได้อะไรจากการเรียนภาษา
โอ้ถ้าเด็กจะเรียนภาษาอังกฤษ จะมีโอกาสมีงานดีใช่ไหมทำงานใน ทำงานโรงเรียนได้ทำงานเป็นครูได้ทำงานธนาคารได้เป็นผู้จัดการได้เพราะว่าทุกคนต้องรู้ภาษาอังกฤษถ้าจะเอางานดีใช่ไหมครับ ผมอยากสอนทุกคนรู้ภาษาอังกฤษ ต้องมีบทสนทนากันภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าจะมีบทสนทนาอังกฤษ ได้มีงานดีโอเคไหมครับ
พอเขา อาสาสมัครคือว่าจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นให้เด็กๆครับผม
อืม ครับแล้วมีกิจกรรมอะไรอีก
กิจกรรมคือ เขาจะมีสองคนแล้วผมก็จะเลยมอบ หน้าที่ให้เขาเลยว่าให้เขาตัดสินใจเองว่า มาเรียนตอนไหนเลิกเรียนตอนไหนกิจกรรมแบบไหนคือให้เขาเป็นคน
อืม
จัดแจงเองเลยครับ
ครับสำหรับเด็กในชุมชนเนี่ยได้รับอะไรจาก การเข้าร่วมกิจกรรม
มันก็ได้หลายอย่างครับคือได้ความรู้ของภาษาอังกฤษเบื้องต้น ก็ห่างไกลจากโทรศัพท์ ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ความสามัคคีเขาจะได้มารวมกันปกติแล้วเขาจะเรียนคนละที่กันเขาจะไม่ค่อยรู้จักกันมาก
อืม
แล้วมันที่มาเรียนไม่ใช่เฉพาะเด็กที่บ้านบ่อใหญ่อย่างเดียวครับเป็นเด็กรอบๆนี้ด้วยครับ
อืม